ที่ตัวมยอย่างนี้พี่เนาะอ้าวยิงนกเขามันเดินยิงบ้านนึงได้สองต้เลยมันกัดเตะป้าเนีเลยบกใหมันออกทางผีมันไปทั้งทุนนี่ฮู้มันบ่มีไปวางนมันเขาถ้าผมว่าเล่มากีเราเห็นมันเลยถ้าทันกจะไปถ้าน ไปเลยป่ะนี่นะจัดเลยนะคัดเขาพูดเป็นอย่างคั้นว่างูสิงกัดเขาจจกาะเหมือเลยเอาไฟมันออกมไหมที่บ่อ <pl ains> ืสองคนทัดเหรอเนี่ยคตรทุ่งไปก็เออจะอันมือรัดจะนี่แหละมันออกจับคือตัวอันโอ้ปากการจับซึ่งงูงูเข้าเข้าน้ำเลย và ngù sinh, chọc thì ngòi cái, cái nhíng ngay cái này sinh, không còn chấp, oh nó còn leo, ô, oh, mình off thằng này, <laughs> <laughs> mì cái mình off mát, nhào กลายเปนทัง้งคูนีนเล็วอีกเลยคุณได้กินนะคำอยู um ่กี่เลยคุณแก้มยิ่งเลยข้เมื่อกี้นี่ยข้อมปุ่นอยู่มอเลยเฮ้ยเลยนะบุเห็นบุหาลมันยังดูทั้งสี่มอลองเอาใหม่แงมาเบิ่งเห็นใหม่อ่ะคู่สั้นสุดบอกว่าหยานมันไปแถวนี้อีกนี่ไปคุณตูนดูมันคดเช่นนี่้

จ็บเจ็บตู้ขอเจ็บเฮ้ยเฮ้ยเ่เนนิบหัวมันแล้วน่่เน่นน่นิบหัวมันตายแล้วนะนี่จับมเน่เน่อุ้ยนี่ทางบ้าเน่เ่พอพนิบหัวมันยังผีแล้วหโมเมนซิ่งเด้โมเมนูซิงเด้โมเมนูซิ่งห่าวห่าวห่าวเฮาเป็นยังงัดตายแล้วนะหัวมันตายพองงัดเจ็บเจ็บตู้จ็บเจตู้ห่วเฮาบอ่งูซิงดงโมเมน เนี่ยมันตายแล้วเดี๋ยวเอานิบวปวกมาเลยนี่ปลวกตายตายป้าเอาไมาปักจับจับมือสิงดงใหญ่อ่ะบัวง่ายมั้งเโอ้มันเน่หัวมันนิบป้านี่เลยนี่ใช่ป้าเนี่นี่มันง่ายมันตายแล้วนะอะไมงามก็จับดึงมาเลยแม่มันเป็นย่างแน้วพอจับดึงเลยแม่เออบุตรป่อยเนอะจิ้งจกชนีดเนอะ พ่าพ่อมันตายแล้วพ่อเอ้าเมื่อกี้เขาเบิองนี่เรื่องดูวยมุชิงดงเรื่องไงคอมันเรื่องมุชิงดงอันนี้อะไรมุชิงดงทับอันนี้มันต้มลองแล้วพ่อมุนมันะพ่อนั่นเนี่ยมันไปสร้างเรนมันหัวมันก็ดเตกอ่ะน้าเนี่ดึงออกไหมนี่ผ่านเต๊แล้วนี่ดึงออกดึงออกของพวกเขานี่ตายแล้วโอ้เรื่องเซล ตัวแรกแม่ตัวนี้ที่เงี้ยแหละตัวนี้เลยแหละเขาบอกตัวใหญ่ตัวเลื่องด้วยนั่นเลื่องวันนี้สมเดือนมันเลีนมันพึ่งงอเลีนพึ่งพักใหญ่มันเลีนมุสิงดงว่าแม่สิงดงเบิ้งนว่างเขียวได้ผมมุขีใหญตัวใหญ่น่ะมุขีตัวใหญสิงดงสิงดงเงี้ยไอ้แม่ยังมุขูอไอ้ตัวทีย้แล้วมันเอายนอมือจุกน่องเรียบร้อยแล้วมูสิงดงนี่นี่ มรนมานไอด้งูแล้วเดี๋ยวนี้นะประมาณแล้วเดี๋ยวนี้เข้าป่ากำลังไปหอดนีได้ดดเยอะที่เลืเราพักแล้วหวยหดอ้ย้อหอวยดวนอ้ว้วยวยอดยวยว่า

Sang phương. phương thì cứ phương cứ lên bằng lại phương té xem nữa thằng luôn xem cái phương này có ăn măng hèn này mì,

mọi nhau của chỗ ở bằng ngày người mọi à tốc. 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 Đây. Búng, và... mọi người mọi người mi người nhau một mọi người cái không mất người nữa đây นี่แหละปืนก็บปืนฟฟกปืน มันอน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 พูดนี่ม euh ันเปียกค่อยแบกไปเอาฟืนมันเป็นแต่มันยังบดทันล้นเถื่อง มันแล <c ười> ้วม <c ười> ันมีโบนมียาหน้าปากน่ะเฮ้มันบุกกินเลยอือ สิบละสิบเนี่ยนี่ของตู้มีด้วยอันนี้งานชงเลยหกเจ็ดอ๋อสองคนในโซเจ็ดอันนี้สองแปด อาวุธทรงคำทรงคำรถถังทุกชอง็กไซส์สี่รกไซส์ผมเนี่ยนี่เนะใจิดใจน้ำหอมดีนี่เอาตัวห้อยกัด่นี่พอใส่ทุงส่องมาใส่ใส่ทรงช่องอ้อเลยชอเป็ นี uh ่หนานมกกต้องเหยียดยายกันไปใส่กับดักก่อนวันนี้ึ้นไปใส่แล้ว

ินยังมีแรงนะนไนนนม่ผ่านหมดไปแล้วคนสองคนสองคนไปทางนี้

πά, το Ừ. Ừ. khi tôi mới nhặt cái này bây câu à 反的我们 สี่มงเลงแลวพี่น้องเดี๋ยวนู้อยนั่งทากะหกวันนี้พี่น้องทากันนี่มันเข้าหกสเปบ์มันเนี่ยมีนะผมมีลุนเบือนลำกันเด้อสี่โมหาโม่มแล ซีมุ่งไปมาน้ามม่มาเล็กๆคนหนะทีมงานมนแยกย้ากยากันไปแนละ้วไหลผ่านขึ้นไปของทึงมุดคนหนึ่งหอยนั่งอยูนีนะ่อ่ะ 你们。Mm hmm. Mm -hmm. mm -hmm. Oh, mm -hmm. yeah, okay.

đai lên. กินตะไรกัดเข้าไปท่าแล้วแค่นั้นน่ะบกีดมาท่านั่นน่ะลูกไส้มาท่าไงติดเรี่ยวติดควายเดี๋ยวจะโตได้บุญแม่มันกับอนาไม่ยังมูแล้วนี่สองได้มันกับแก้วเดี๋ยวจะโตใส่กับหุ่นยิงหอนหุ่นกูเลยยิงก็เห็นขะนั่งเลยกับแล้วได้สองตัวสามตัวกันเคย ตันโดนน้อยอยู่เหรอมักมกะไกักงตกปักตกปักประมาณไข่เด like ือนนึ the ère, the line, right? ่ง uh, นี่โเลยเป็นกองลายเยอะเป็นกองลายในกินกินแต่วนี้อยประมาณสาสีตัวตัวนี้มีตัวอื่นมาอีกสามสี่ตัวตัวแหงแล้วคันนิ่งเลย